ดีใจมากค่ะวันนี้ที่ลูกสาวนะคะ หยิบหลายชิ้นเลยนะคะ จะเอาไปใช้จากที่ว่าเขานอนแอ้งแม้งมานานมาก อันนี้ของชาแนลสิคะคุณที่ติดผมเหมือนกัน
อุ้ย แล้วมีตอนไหนอะ
เอ้าซื้อมาชาติหนึ่งแล้วแล้วบอกเขานะบอกลูกเอาไปติดนะไม่เคยใช้ไม่ยอมไม่เอา แต่วันนั้นก็คือจะต้องแบบทำคอให้มันแข็งแรงนิดนึง แต่ถามว่าเคยใส่ไหมอันนี้ใส่ประมาณ2 ครั้งหนักหนัก
ขนาดเรายังไม่ไหวเลยอะ
ยังไม่ทันจะออกจากบ้านรู้สึกเอ๊ะทำไมมันแบบมันเหมือนแบบมันไม่ลูกมันไม่ใช่ปวดหัวนะมันเหมือนแบบว่า
ปวดหัว น้ำในหูไม่เท่ากัน
อ๋อน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยมาแล้ว
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมารีวิวเปิดกรุครบเลยทุกอย่างนะคะกับตู้จิวเวลรี่ในห้องของคุณอุนั่นเองนะคะวันนี้ก็จะมาเปิดทั้ง2ตู้เลยก็เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นแบรนด์ไปให้ดูเนาะว่ามีแบรนด์อะไรบ้างแล้วก็เราจัดยังไงอะไรอย่างนี้เนาะว่ามาดูว่าอันไหนที่เป็นแบบของซื้อใหม่หรือว่าอันไหนที่เป็นแบบวินเทจอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด
ค่ะ ค่ะ อือหือ อ่าฮะ
subscribe ให้ช่องให้ด้วยนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ตู้แรกกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะตัวแรกนะคะมันก็จะมีของที่ซื้อของใหม่และก็เป็น
วินเทจ
นึกไม่ออกดูสิติดอยู่ที่ปากกระเด็นมาสิวินเทจนะคะอันนี้ค่ะนี่อันนี้ก็เป็นนี่วินเทจทั้ง1 2 3 4 5 6 เส้นนี่ตรงนี้นี่นะคะเป็นวินเทจเลยไปซื้อที่ตลาดที่ฝรั่งเศสทุกครั้งไปฝรั่งเศสเนี่ยจะต้องไป
มันเป็น flea market มันเป็น
ใช่ใช่
flea market ที่
คล้ายๆจตุจักร
ใช่
นะอารมณ์เนี่ยจะคล้ายๆจตุจักรแล้วก็จะมีคุณป้าคนนี้แกจะมีของที่เป็นของ Chanel และของหลายแบรนด์มากเนี่ยอยู่ในร้านแต่ Chanel เนี่ยจะเยอะหน่อยก็จะไปได้เนี่ยพวกสร้อยต่างๆเนี่ยมาจากแกไปทีนี้ก็ไปขนมาได้หลายเส้นเลยนะ
ใช่ ใช่
อย่างเส้นนี้นี่นะคะนี่เส้นที่2เนี่ยตลกมากเลยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นมุกเคลือบใช่ไหม
คล้ายๆแบบนี้
จะเป็นอย่างเงี้ยพอใช้ไปใช้มาไอ้ความที่มันเก่ามากไงวันดีคือดีเอ๊ะทำไมแบบเศษอะไรเนี่ยขาวๆเงินๆมันมาติดเสื้อเต็มไปหมดเลยเนี่ยสรุปแล้วอะไรไหมคือมุกมันลอกพอลอกเสร็จปุ๊บเลยแม่ก็เลยใช้วิธีอะไรไหมลอกมุกที่เคลือบอยู่นี่ออกให้หมดเลยก็เลยกลายเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นลูกปัดสีขาวมันก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะนี่อ้าวตายแล้วเดี๋ยวข้างหลังจะทลายนะคะนี่ค่ะจากมุกเนี่ยนี่กลายเป็นเหมือนกับลูกประคำใช่ใช่มันลูกประคำแต่ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งอะนะไอ้ความที่มันคงเก็บไว้นานแล้ววันนั้นนะโอ้กว่าจะรู้ตัวนี่นะเรามีความรู้สึกเอ๊ะเสื้อผ้าเราไปโดนอะไรมาที่แท้มุกนะคะมันหลุด
เดี๋ยวทลาย ให้ดู ลูกปัด เหมือนลูกประคำ
นี่นะคะนี่คือวินเทจแล้วก็
อันนี้ซื้อที่ market ที่ชื่อว่า
ค่ะ
Porte de Clignancourt
อ่า
เดี๋ยวเราขึ้นให้อีกทีนะเมื่อกี้
ใช่
อุตส่าห์ไปหามา
มันเป็นตลาดเก่า
ตลาดมันเป็น flea market อะทุกคนก็คือมีขายของหมดเลยเยอะมาก
ใช่ใช่ เยอะมาก
อันไหนอีกอันนี้ก็วินเทจ
อ่ะวินเทจอันนี้นี่วินเทจมันจะคู่กับกำไลอ่ะลูกไปหยิบกำไลอันนั้นมาสิลูก
มีถืออันนี้ให้คนดูดู
อ่ะอันนี้นะคะ
เดี๋ยวเขาจะมองไม่เห็น
กำไลชั้นล่างเลยเพราะว่าบางทีมันใส่ในนี้ไม่ได้ก็เลยต้องไปใส่ชั้นล่างมันจะเป็นเซตกันอันนี้นี่นะ
นี้
ใช่ อันนี้นะคือสวยมากอะ
แล้วอันนี้วินเทจป่ะ
วินเทจนี่ไง
อันนี้ก็วินเทจ
อันนี้ก็วินเทจนี่มันเป็นคู่กันนี่ดูดิมันคือ
อันนี้
สวยมากอะดูนี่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 ดูอันนี้มันจะเป็นเซตเลยมันจะเป็นเซตนี่ค่ะมันไม่ค่อยเข้ากับเสื้อสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าแม่ก็มาโชว์ให้ดูเนี่ยเนี่ยมันคล้ายๆ
เอ้า นี่ ให้ดูว่าเป็นแบบนี้
choker
เออ
คล้ายๆ choker นี่นี่
นี่แล้วมันก็เหมือนกันด้วยความที่ว่าอันนี้มันหนามากมันเลยใส่ตู้จิวอันนี้ไม่ได้
ใช่สวยมากเนี่ย นี่ นะคะอ่ะอันนี้
ของใหม่
ของใหม่
อันนี้ช่วงคอลเลกชันที่คนฮิตฮิตกันอะ
เนี่ย
ก็อันนี้แบบว่าไม่ได้ใส่เลย
โอ้ย ไม่เคยใส่เลยค่ะเพราะว่ามันหนักคอมาก
แล้วก็จะมาบังคับให้ดิฉันใส่ค่ะ
ใช่ใช่จะบังคับค่ะ
คือมันก็ใส่ได้แหละแต่ว่ามันก็แบบมันก็ใหญ่มากแต่จริงๆเอามาเป็นแบบเข็มขัดก็ได้
อ่ะ แอบหนักนิดนึงเข็มขัด ปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับตัวเราแล้วกัน
ใช่เพราะว่าจริงๆเรารู้สึกว่าพอมันเป็นไอเนี้ยหนักมากขนาดเรายังไม่ไหวเลยอ่ะ
หนัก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  ยังไม่ทันจะออกจากบ้านรู้สึกเอ๊ะทำไมมันแบบมันเหมือนแบบมันไม่ลูกมันไม่ใช่ปวดหัวนะมันเหมือนแบบว่า
ปวดหัว น้ำในหูไม่เท่ากัน
น้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยมันวิงเวียนอะไรอย่างเงี้ยเลยบอกเฮ้ยลูกสงสัยเป็นเพราะว่าสร้อยคออันเนี้ยมันคงหนักมากก็เลยเอาไปเก็บไปไปมาก็คือยังไม่ได้ใส่ออกไปไหนอะนะอย่างอันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่รุ่นใหม่มันก็จะเป็นรุ่นที่แบบว่ามันจะมีเข็มกลัดด้วยนะเข็มกลัดเดี๋ยวจะอยู่อีกฟากหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
โอ้ยเย็น เย็น ใช่อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวค่อยไปฝั่งด้าน
นี่ เดี๋ยวค่อยไปฝั่งด้านโน้นอันนี้นะคะบอกเลยนะคะจากใจจริงค่ะยังไม่เคยใส่เหมือนกัน
อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่
อันนี้ยังไม่เคยใส่เหมือนกันแต่ไม่รู้ซื้อทำไม
ก็จะเป็นแบบ signature ของเขา
ของบางอย่างเนี่ยบางทีเนี่ยซื้อมาเนี่ยก็ซื้อด้วยเพราะมันเป็นแฟชั่นน่ะเราก็มีความรู้สึกว่าเรามีเก็บไว้สักหน่อยก็ดีเนาะแต่ถามว่าณเวลาช่วงนี้
ระวังนิ้ว
ตั้งแต่มีโควิดนะบอกเลยนะแม่ไม่ค่อยได้ซื้อ costume เลยนะเพราะว่ามันแทบจะไม่ค่อยได้ใส่หน้ากากก็ปิดตัวแม่ก็ปิดก็เลยไม่ค่อยมีโอกาสได้ซื้ออย่างอันนี้ก็สวยค่ะมันก็จะเป็นอันนี้เป็นอันใหม่เนี่ยให้คุณนายก็ใส่หน่อยเนี่ย อันนี้มันก็จะเป็นแบบเนี้ยค่ะคล้ายแบบ choker อะไรอย่างงี้
คุณหญิงอังกฤษมาก
อันนี้ก็ยังไม่เคยใส่
อันนี้วินเทจอันนี้พี่ไม่วิน
อันนี้ไม่วินเทจอันนี้ของใหม่มันก็จะผสมผสานกันนะแต่แม่จะค่อยๆพูดทีละชิ้นแล้วกันนะคะแต่ก็จะพูดแบบไม่ช้ามากไม่งั้นเดี๋ยว3วันไม่จบ
โอ้
นะอ่ะต่อไป
ก็มุกทั้งหมดเนี่ยให้ดูให้กล้องนี้มาดู
อ่ะ ใช่
อันนี้ก็จะเป็นมุกทั้งหมดอันนี้คือเส้นใหญ่มาก
ใช่อันนี้ใส่รวมกันแล้วเท่มากแต่ก็ไม่ได้หนักมากนะเพราะว่า
ใส่รวมกันเดี๋ยว ไม่ได้หนักมากนะแต่เอาออกตลอดเลย
ไม่อันนี้แม่ใส่ลูกแม่ใส่แหมลูกก็ นี่เห็นไหมมันก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายอ่ะเนี่ยถ้ามันใส่ด้วยกันอย่างเงี้ยกับเสื้อผ้านี่ก็มันจะก็คือจะเท่มากอะนะแต่วันนั้นก็คือจะต้องแบบทำคอให้มันแข็งแรงนิดนึงแต่ถามว่าเคยใส่ไหมอันนี้ใส่ประมาณ2ครั้งอันนี้ใส่1ครั้งแต่ว่าชอบมากเลยค่ะอันนี้เพิ่งซื้อตอนสมัยตอนที่เขาไปเรียนอังกฤษมันเป็นคอลเลกชันตอนช่วงที่เขาอยู่ที่นั่นพอดีตอนแรกในที่ช็อปนี่ไม่มีนะ
นี่ มันดูเยอะ อืม
ต้องไปหามาให้จากป้าเพชรนี่คือคอยดูแลพวก VIP อยู่ที่แต่
อยู่บอนสตรีท
อยู่บอนแล้วแต่นี้นะป้าเพชรต้องไปหามาจากฝรั่งเศสให้ ไม่ทราบว่าลงเรือหรือขึ้นเครื่องบินมาให้อะนะ
คือจริงๆมีชอบมุก
มุก ใช่ มีความรู้สึกว่าเวลาใส่มุกเนี่ยมันจะเป็นความมีความเป็นคุณนาย แล้ว
แต่ก็ต้องแต่งตัวคุณนายนิดนึงนะ
ต้องแต่งตัวคุณนายนิดนึง แล้วก็จะต้องทุกอย่างเนี่ยบนตัวนี่คือต้องเรียบเรียบมากๆ เพราะว่าต้องโชว์มุกไงก็จะมีประมาณหนึ่งนะคะ หลังๆนี่ก็ไม่ค่อย
ประมาณหนึ่ง
ซื้อเท่าไหร่ ก็อย่างที่บอกไงมันไม่รู้จะแต่งไปไหนก็จะมีเก็บประมาณนี้ไม่เป็นไรลูกเอาเก็บแบบธรรมชาติเลยอย่าไปยุ่งกับเขามาก
ทำไมมัน ไม่มันไม่สวยเดี๋ยวให้นายแอปมาดู
ฮะ นี่
ซะเลยว่าแม่เป็นคนยัด
นี่นะวางไว้อย่างนี้
ดูไว้นะ ว่าแม่ยัดไม่ใช่หนู
นี่มันก็สวยแล้ว ตู้นี้ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นพวกต่างหูรุ่นใหม่ๆเนี่ยแม่แทบไม่ได้ซื้อเลย
หมุนหมุน
เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ไม่ได้ค่อยได้ใส่ก็มีบ้าง
อันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
นี่นะคะ นี่เป็นรุ่นใหม่นะ แล้วก็นี่
อุ้ยลืมไปว่าตัวเองใส่ต่างหู
ตอนที่เจนนิเฟอร์โลเปสน่ะใส่ไปงานอะไรสักอย่างไม่รู้เขาใส่คู่นี้ชาแนลบอกว่าคนถามเยอะมากว่ามีไหมแต่บังเอิญมันเป็นรุ่นที่เขาซื้อได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ มันไม่มีขายละตอนที่เจนนิเฟอร์โลเปสใส่ แต่บังเอิญแม่ได้มาหนึ่งคู่ก็เลยโชคดีไป ส่วนอันต่างๆเนี่ยนะ มันจะเป็นของวินเทจหมดเลย อย่างเช่น
อันนี้ก็ชาแนลอ่ะ
คู่นี้ใช่ชาแนลคู่นี้ดูดิ
นี่ดูเก่ามากอ่ะ
สวยมากอะสมัยก่อนนี้นะ
นี่ก็สวย
ต่างหูของชาแนลนี่นะ คู่หนึ่งนะ ไม่กี่พันบาท คู่นี้นี่นะไม่ถึงหมื่น
อันนี้ก็วินเทจใช่ไหม
ใช่ แล้วดูทองอลามมาก
ก็วินเทจ อาระอาระ
อาระอารามเนี่ยพวกเนี้ย
ให้ดู
อันนี้เป็นพวกวินเทจหมดเลย
แล้วทำไมเขาถึงให้เป็นหนีบหนีบหมดเลย
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาเป็นหนีบเนี่ยมันตั้งลูก
บางคนไม่ได้เจาะหู
แล้วบางคนไม่ได้เจาะหูแม่คิดนะ สมมติเวลาหนีบเนี่ยมันไม่ดองแดงมั้งไม่ดองแดงคิดว่ามันตั้งดีอะกับหูอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็วินเทจ นี่ก็วินเทจ
นั่นก็วินเทจหมดเลยอุ้ยนี่วินเทจทั้งนั้น นี่แล้วดูอันนี้นะก็วินเทจ
นี่ก็วินเทจ
นี่ซื้อตอนนั้นเนี่ย
วินเทจจริงอ่ะเพราะว่า
ไม่กี่ตังค์
พลาสติกข้างหลัง
แล้วก็ดูทองสิต่างกับสมัยนี้นะบอกให้
ละลาย มันเหนียวอ่ะ
ใช่มันเหนียวหมดเลยเพราะไม่ได้ใช้ไงแล้วอันนี้เนี่ยโอ้โห สวยมากแต่อันนี้นี่เพิ่งมาซื้อ
เอออันนี้น่ารักมากเลยอันนี้ซื้อกับน้องแก้มเหรอ
อันนี้ซื้อที่ ไม่ซื้อที่แอมบาซี
อ๋อ
ร้านที่ขายของวินเทจไง
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อยู่ที่แอมบาซีนะคะสมมติอย่างติ่งหูแม่เนี่ยมันบางมากร้านเนี้ยเขาจะมียางค่ะนี่ ยางขายคู่ละ20 บาทเอามาเสียบ ทำให้เวลาใส่แล้วเนี่ยมันตั้งเนี่ยมันตั้งทำให้หูเรามันเนี่ยตั้งขึ้นนี่
อืม อันนี้ของหนูเอง อันนี้ของพระเพื่อน
นี่เห็นไหมมันจะตั้งแต่ถ้าไม่ใส่ไอ้ตัวยางเนี่ยเวลาใส่ปุ๊บมันจะห้อยอย่างเงี้ยดองแดง
น้องแดง
ร้านนี้เขาก็เลยทำไอ้ตรงส่วนเนี้ย
อุ้ย
เข้ามาเนี่ยแม่ก็จะซื้อมาทีเนี่ย20 คู่ได้เนี่ย เป็นยางสำหรับต่างหูที่ไม่ได้เจาะนะคะไปเป็นหนีบ
อันนี้ของพระเพื่อนเองอันนี้ของใหม่
อยากได้เองนะเนี่ยอันนี้เป็นอันแรกเลยแหละที่แบบอยากได้เอง
เพราะว่าชอบดาวชอบอะไรอย่างงี้แล้วพอมันใส่ใช่ไหมมันก็จะแบบเหมือนแผ่ออกมาแล้วมันแบบดูแบบสวยอะไรอย่างเงี้ยเออคือจริงๆแล้วอันนี้ควรเป็นอะไรที่แบบทุกคนควรมีอ่ะ
อ่า อ่าสวยเออ คงน่าจะมีแหละอืม
ใช่ถ้าใครแบบว่าเป็นแบบว่าสายชาแนลก็ต้องน่าจะมี
ใช่ โชว์ยังคะ
ยังค่ะ
อันนี้เป็นกระค่ะนี่เป็นวินเทจ
ที่อ๋อเมื่อกี้ลูกถือคือไม่มันไม่ต้องถืออย่างงี้
อ่าลูกทำอ่าลูกทำสิ
อย่างงี้เป็น
อืม
อันนี้หล่นแตกได้นะเนี่ย
ใช่ใช่
แล้วก็มีอันนี้สีดำ
ใช่อันนี้ก็วินเทจเหมือนกัน
อันนี้ก็วินเทจพวกอย่างเงี้ยวินเทจหมดเลย
อืม
เนาะเหมือนคล้ายๆกระดุมนิดนึงอะ
อ่า
เนาะ
อันนี้ด้วยค่ะอันนี้ก็วินเทจแต่บอกเลยนะว่าอันนี้เนี่ยนะ
อันนี้ก็
เล็กพริกขี้หนูอะไรรู้ไหมคะ ปวดหัวมากเวลาใส่โอ้ยแบบคือผ่านไปได้ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะต้องถอดออกแต่ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกเพราะอันนึงแบบไม่กี่ตังค์
อุ้ย อันนี้ ก็วินเทจเหมือนกัน
ใช่ วินเทจเหมือนกัน
เอาจริงๆต่างหูทองทองวินเทจเกือบวินเทจเกือบหมดอะ
ใช่ใช่เพราะแม่ซื้อไว้นานมาก
อันนี้น่ารักมาก
อันไหนคะ
อ่ะ เราย้ายถิ่นฐานไปเป็นพวกไอ้นั่นบ้าง
อันนี้นี่ซื้อมาบังคับนะ ที่มัดผม
อันนี้ที่ไหนนะ
มัดผม
ซื้อที่ไหนนะ
ปัจจุบันซื้อที่ช็อปเมืองไทยนี่แหละมัดไปได้ครั้งมั้งเอามามัดสิคะลูก
แต่จำไม่ได้แล้วอะว่าตัวเองมี
แล้ว เออแล้วก็
เป็นที่ติดกิฟต์ให้ดูที่ติดกิฟต์
อ่ะ อ่ะต่อไปก็เป็นกิฟต์ละกันนะกิฟต์ติดผม
กิฟต์มีแค่อันเดียวมั้งใช่ไหม
เนี่ยเออซื้อไว้ให้คุณผู้หญิงเขาค่ะ
อ๋อกิฟต์มีสองอัน
มีอีกลูกอยู่ตรงนู้นตรงนู้นกิฟต์เอาว่าไอ้ละแวกนี้มีอันไหนก็ นี่อันนี้นี่
อันนี้สร้อยของหมี
เป็นสร้อยเป็นสร้อยนี่มันก็เป็นเหล็กอะค่ะเนี่ยนี่ตึ้งใส่ไปครั้งเดียวค่ะ
แต่อันนี้ไม่หนักนี่ใช่ไหมไม่หนัก
ไม่หนักไม่หนักอันนี้ไม่หนักก็โอเคที่เหลือต่อมาจะเป็นพวกเข็มกลัดอ่ะลูกแพรมาเลยนี่เข็มกลัดปืนนี่ดูสิคะนี่เข็มกลัดปืนชอบมากอันนี้และเข็มกลัดดอกไม้อันนี้เป็นวินเทจ
นี่ไงแทนตอนนี้ ให้ดู นี่เข็มกลัด ใช
ซื้อ่จากร้านพี่อ้อเดี๋ยวขึ้นให้นะคะเป็นร้าน ขายของวินเทจ
เข็มกลัดนะคะ
อันนี้ นี่ก็
นี่ก็เข็มกลัด
เข็มกลัดเป็นกระป๋อง
น่ารักมากเลยอ่ะเป็นกระป๋องนี่แล้วตอนนี้ก็เป็นมุก
ฝากระป๋องฝากระป๋อง ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม แล้วก็มีอันนี้อีก
อืม
อันนี้อีก
อันนี้เป็นเดือน
พระจันทร์
พระจันทร์เออพระจันทร์พระจันทร์เดือนเหมือนกันเนาะอันนี้เป็นดาว
เดือนดาว
อันนี้เป็น
อันนี้โคโค่ชาแนล
ลูกหลานน้องๆบอกเหมือนป้าอุให้ซื้อเข้าข้างตัวเอง
ให้ดูให้กล้องนึงดู
บอกว่าเหมือนป้าอุก็เลยอ่ะซื้อไม่เคยติดซื้อไว้เป็นที่ระลึกอืม
อันนี้ก็ตัว C double C ปกติเนาะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะ
แล้วก็มี double C แบบคลาสสิกคือจริงๆแล้วมีจะเอาพวกอย่างเงี้ยไปเหมือน mix and match
ใช่
แบบว่าใส่รวมๆกันอย่างแบบอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแจ็คเก็ต
อ่าสัน แจ็คเก็ตอย่างเงี้ยก็จะใส่หลายๆอย่างอยู่ใน
รวมกัน
ตัวเสื้อมันก็จะน่ารัก
แบบ อย่างอันนี้ก็จะแบบ
ใช่
อย่างเงี้ยอะไรอย่างนี้
แล้วก็มานี่ด้วยผสมกับอันนี้นี่แบบเหมือน3อันนะคะ
เออ เออ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วจะมาไว้ที่เสื้อมีทำไมล่ะเสื้อมีจะมีแต่แบบนี่ต้องไว้สีดำอย่างนี้นี่อย่างเงี้ยค่ะไว้ด้วยกันก็ติดให้มันแบบเยอะๆก็จะเท่ไปอีกแบบหนึ่ง
เออ ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็อย่างเมื่อกี้เดือนกับดาวใช่ไหมก็แบบอย่างเงี้ยติดอยู่ด้วยกันส่วนใหญ่มีก็จะติดมาด้วยกัน
ก็ติดอยู่ด้วยกัน ใช่ใช่ ต่างหู นี่ต่างหูมุกนี่ค่ะแต่ว่าเวลาแม่ใส่เนี่ยมันจะห้อยแม่ก็เลยต้องไปเอา ที่เสียบเนี่ยของ ต่างหูแท้ๆเพราะว่ามันจะมีตัวแบบมันตัวดันอะช่วยทำให้ตั้งขึ้นต่อมาอันนี้นะคะแบบแหวกแนวนิดนึงนะไม่ใช่ของ Chanel อันนี้เป็นของมิวมิว ชอบเพราะว่าเห็นว่าเป็นมุกแบบก้อนใหญ่ไงก็เลยอ่ะซื้อ
น่ารักไหม
ไหน น่ารักจะตายเนี่ยไม่ยอมใส่
อืม
แม่ไม่เข้าใจเนี่ยแล้วก็มีอีกอันหนึ่งด้วยนะก็ไม่ใส่ ไม่เข้าใจต้องใช้เสียงงี้
หมดยางตู้นี้หมดแล้วแหละ
อ่ะหมดแล้วแล้วกันสองอันนี้บอกไปยัง
อุ้ยมีอันนี้อันนี้อันนี้
นี่ อ่ะ
น้องคนนี้ น้องคนนี้โดนหลบอยู่ตรงนี้เอออันนี้เหมือนมีมากเลย
ใช่เนี่ยเหมือนแม่ทุกคนบอกว่าเหมือนแม่อ่ะก็ต้องทำก็ต้องซื้อปฏิบัติตาม
แต่น้องน้องโดนหลบอยู่แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เหมือนหมีเออแว่นตาแว่นตา
อ่ะ แว่นตา แว่นตา นี่ค่ะแว่นตา
แว่นตา
นี่แว่นตามันก็จะคู่กับแว่นตาอันนี้
แว่นตา
นี่มันก็จะแว่นตาอันนี้
เอออันนี้ก็จะแบบคู่กัน
แม่ก็จะใส่เนี่ยผสมกันแต่ถามว่าใส่หรือยังยัง
คู่กัน อย่างไว้ไหนอะไว้นี่เหรอ
นั้นไม่เคยใส่ ไว้วางไปสักลูก
แล้วก็อ่ะไอพวกตุ๊กตุนตุ๊กตาก็ยังไม่หมดเท่านี้นะคะทุกคนก็ยังมีต่อนะคะ
ใช่ใช่ ใช่
ก็คือพวกนี้นะคะ
บ้าซื้ออ่ะไม่รู้อะไร
นี่
ใช่ใช่อันนั้นเขาบอกว่าเป็นป้าอ่ะป้าก็ป้าเนี่ยใช่ไหมไปแล้วใช่ไหมสี่
เนี่ย ใช่ไปแล้วอันนู้นให้ดูแล้วน้องชาแนลแบบอันใหญ่อันนี้วินเทจป่ะ
ใช่วินเทจพวกนี้รู้สึกเราเคยโชว์ไปละเคยรีวิวไปแล้วล่ะ
เออใช่ใช่เคยรีวิวไปแล้วก็ให้ดู
งั้น ข้าม
อันนี้ของอะไร
อันนี้ของชาแนลสิคะคุณที่ติดผมเหมือนกัน
อุ้ย แล้วมีตอนไหนอ่ะ
เอ้าซื้อมาชาติหนึ่งแล้วเราบอกเขานะบอกลูกเอาไปติดนะไม่เคยใช้ไม่ยอมไม่เอา
อ่ะเปลี่ยนอัน
แล้วมา มีตรงไหนโอ้งงแม่เนี่ยซื้อมาให้นานมากซื้อเพื่อเขาอ่ะไม่ติดอ่ะช่วยเอาไปไว้
อืม เออนี่ไงเดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปด้วย
ที่ห้องลูกเลยอ่ะนี่อ่ะไป
เอาที่รัดผมด้วย
อ่ะนี่เห็นไหมดูสิคะเพิ่งมาถึงบางอ้อวันนี้
ขอที่รัดผมด้วยค่ะ
อาที่รักผมเอางกเลยทีนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบอกไม่รู้กี่ครั้งแล้วบอกลูกเอาไปใช้หน่อยไม่ใช้สักที
ไม่เข้าใจไง
พวกวินเทจนะบอกเลยนะว่าไม่กี่เงิน
อ่ะเดี๋ยวไม่กี่เงิน
เราไม่กี่เงินคู่หนึ่งอะไม่กี่ตังค์
ไม่กี่ตังค์
เดี๋ยวแม่ประดิษฐ์ก่อนแม่ประดิษฐ์ก่อนนะคะขอเวลาแป๊บ
อ่ะให้ดูอันนี้
เนี่ย นี่ดูดิ คู่หนึ่งนะไม่ถึงหมื่นเอางี้แล้วกันเอาแย่งกันแม่ลูกเอาแย่งกันอีกอ่ะ
แย่งกัน นี่เราติดผมให้ดูแล้วเดี๋ยวเราหมุนให้ดู
เห็นไหมน่ารักเนี่ยทุกคนลงคอมเมนต์มาสิว่าน่ารักไหมคะซื้อมาอันนี้เนี่ยโอ้โหจะ20
น่ารัก
ปีแล้วมั้งไม่ใช้เนี่ย20 ปีเหมือนกันคู่เนี้ย
อันนี้มีก็ซื้อให้เราใช้แต่เราไม่ใช้
อ่ะอันนี้อีก สร้อยน่ารักมากไม่ใช้นี่คู่กัน
ไม่ใช้สองอัน
อันนี้เดี๋ยวนี้หายากแล้วนะบอกเลยอันเนี้ยหายาก
ใส่อยู่ไม่กี่ทีเองมั้ง
ไม่เข้าใจ
อันนี้นะคะ Chanel ปะ
อันนี้ชาแนลแต่ว่าเป็นรุ่นใหม่ไม่เก่าอันนี้ไม่เก่า
ไม่เก่า
ไม่เก่า
เป็นน้องแมวเหมียว
ใช่ อันนี้ข้อมือเชื่อไหมคะวินเทจจะไม่เคยใส่เลยชอบมากไอ้ความที่มันเก่าเนี่ยจนอะไรไหม
วินเทจ
ไอ้ตัวเนี้ยหลุดออกหมดเลยค่ะต้องไปให้คนรถเอากาวตาช้างแตะๆให้ใหม่ <laughs> กลับไปไม่เคยใช้แบบชอบไงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เข็มกลัดเหมือนกันแต่เป็นอันนี้เป็นผ้าทวีตเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
แบบ signature ของทางคลาสสิกของทาง Chanel
ใช่ชอบมากเวลาบางทีเนี่ยติดนะแม่ก็ติดคู่เลย
อ่ะกำไลอันนี้จริงๆเราก็เคยออกมาให้ดูแล้ว
ใช่ใช่
เนาะอันนี้ก็เลยเอามาไว้ด้วยกัน
ใช่
หมด
บอกเลยนะคะกำไลทั้งหมดเนี่ยนะคะนี่4อันนี้ไม่เคยใส่สักครั้งเดียว
ใส่แบบนี้ใส่อันเนี้ย แบบน้อยมากอะ
ใส่ตอนไหน ใส่ตอนไหนจะไม่รู้ดีกับนี้ได้ไง
ใส่อ๋ออันนี้ใส่ลูกยังใส่เลย
เอาลูกใส่แต่มี่ไม่ได้ใส่ไงเอ้าเราบอกว่าแม่เมื่อกี้แม่บอกนะว่าแม่ยังไม่เคยใส่ดูนะคะ
นี่อันนี้เราใส่อันนี้เราใส่เราจำได้
เนี่ย ดู
เก็บไว้เดี๋ยวมันจะมีมูลค่า
แต่อันเนี้ย ซื้อแบบไร้สาระมากอันนี้แพงมาก
แล้วก็
ก็ไม่เคยใส่เหมือนกัน
กระเป๋าวินเทจนี่เรา
อันนี้เคยโชว์แล้ว
อันนี้เราพังทลาย ชั้นของในแอปเขาอุตส่าห์เลี้ยงซะสวยเลย
ใช่ใช่ไม่เป็นไร
<laughs> แล้วก็อันนี้ถุงมือของ
ไม่ว่ากัน
Chanel อันนี้ซื้อตอนอยู่อังกฤษเหมือนกัน
ใช่ใช่
ไปเรียนอังกฤษก็ถุงมือหนังนะคะของ Chanel
อ่า อ่า อันนี้ก็นี่วินเทจเหมือนกัน
ถามว่าอุ่นไหม
โอ้บอกเลยนะไอ้พวกวินเทจนี่นะคู่หนึ่งนี่นะไม่กี่ตังค์เนี่ย
อุ่นก็ได้
มันสวยมากแล้วมันใส่กับเสื้อผ้าแบบสวยอะบอกเลย สวยจริงๆ
สวยมาก
ใช่อันนี้ล่าสุดซื้อตอนที่เขาไปเรียนอังกฤษอันนี้ออกมาบูมมาก
ไหน
เนี่ยบูมมากสวย
บูมบจาเล่บูมอ๋อไม่ใช่
นี่ไง นี่ อันนี้เห็นไหมสวยไหม
สวยมากค่ะ
อันนี้อ่ะเคยติดครั้งหนึ่ง ติดครั้งหนึ่งนะหนูนะ
อืม
อันนี้นะคะมีคนถามมาเยอะมากเพราะมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยแม่เนี่ยติดทุกคนนึกว่าของจริงเพราะว่าคิดว่าแม่เนี่ยใช้ของจริงมาตลอดไง
เออ
บอกว่าโอ้โห
หมายถึงว่าเพชรจริง
ใช่คิดว่าเพชรจริงบอกโอ้โหอันนี้นี่ต้องแบบราคาแพงมากเลยเปล่าเลยค่ะก็ราคาคือไม่ใช่มันรู้ดีได้ไงล่ะจีวองชี่ค่ะ
ของ Chanel ถามไงในอันนี้เป็นประโยคคำถามว่าของ Chanel หรอ
อ๋อคำถามอ๋อไม่ใช่ค่ะจีวองชี่แล้วก็ เนี่ยอันหนึ่งนะไม่กี่ตังค์มันดูแล้วแบบมีมูลค่าและอลังการ เคยติดไปครั้งหนึ่งแล้วโอ้โหคน DM มาเยอะแยะเลยว่าแบบโอ้โหสวยมากเลยค่ะโอ้ยซื้อร้านไหนคะสั่งทำที่ร้านไหนคะอ๋อเปล่าเลยค่ะจีวองชี่ค่ะ
โอเค
ไม่กี่หมื่น
ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นตู้ของน้อง Hermes แล้ว
เนี่ยสร้อยต่างๆซึ่งมาให้เห็นว่าเนี่ยเราก็มาจัดวางให้มันเป็นหมวดหมู่
หมวดหมู่อันนี้ก็จะเป็น Hermes เนาะเป็นพวกกำไล
Hermes
Hermes เนาะแล้วก็
ใช่ ใช่
อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบที่ห้อยกระเป๋าของ Hermes เป็นจิวเป็น charm
เป็น เป็น charm ใช่เป็น charm ต่างๆใช่ใช่ใช่
แล้วก็เนี่ยก็เป็น charm หนัง เนาะของ Hermes ทั้งหมดนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้ว
อันนี้เป็นหูกระต่ายไว้เวลาแบบว่าเวลาใส่กับพวกเสื้อเชิ้ตน่ารักอันนี้น่ารัก่
เสื้อเชิ้ต ใช
อ่ะ
อ่ะไปตู้ตรงนู้น
ต่อไป อ่ะตู้ตรงนู้นเลยนะคะไปแบบเร็วๆนะคะไม่งั้นเดี๋ยววันนี้ไม่จบ
จริง อันนี้ก็จะเป็นพวกเหมือน Prada
ใช่ Prada นะก็ตอนนั้นจะเป็นช่วง
เนาะ อันนี้ Hermes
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 เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหเขาจะแบบเสื้อผ้าของ
เปิดให้ดู
Prada เนี่ยเป็นคอลเลกชันนั้นเนี่ยแม่ก็มีหลายชุดนะแล้วบอกด้วยเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูนะคะว่า ไม่เคยใส่ซึ่งซื้อมาพร้อมกับสร้อยอันนี้ไม่เคยใส่ นี่ไม่เคยใส่ซื้อมานะคะแล้วก็อันนี้ก็ไม่เคยใส่
อืม
นี่อันนี้ไม่เคยใส่แต่ว่ามันสวยมากตอนนี้คือหาซื้อไม่ได้แล้วอะบอกได้เลย
อืม
แต่ว่าใส่อันนี้ครั้งเดียว กับเสื้อผ้าของ Prada ซึ่งสวยมากบอกเลยคอลเลกชันนั้นสวยจริงๆพวกเสื้อผ้าด้วยคุณนายผู้หญิงอันนี้ก็เป็นแบบของ
อืม วินเทจ
พวกวินเทจอะแม่เห็นที่ไหนแม่ก็อาจซื้อมาแล้วก็
แล้วอันนี้อ่ะ
อันนี้ของตอนนั้นของแบรนด์อะไรหนูไม่จำไม่ได้นะเขาทำเป็นหน้าของคารากาเฟลแล้วจำไม่ได้แล้ว
อืม
มันจะมีเป็นสร้อยด้วยอะจำไม่ได้อะ
เออใช่ซื้อมา
ซื้อมาจนจำไม่ได้แล้ว
อันนี้ก็นานมากแล้วอันนี้น่าจะ20 ปีแล้วอ่ะอันนี้ของเราเอง
ใช่ใช่เออ
ของโบดัว
ใช่ใช่น่ารัก
น่ารักมากเป็นรูปหมีนี่ เป็นแบบต่างหูของโบดัว
อันนี้ที่คาดผมนี่หวานสาวหวาน
อันนี้น่าจะซื้อร้านโซนกราวิต
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมของร้านพี่เทนโซนกราวิต
เนี่ยตอนนั้นอ่ะมีเออ
พวกแบบว่าเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้เป็นพวกแบบเวลาออกงานใส่แล้วก็จะแบบ สวยเก๋
แม่ชอบ
แม่ชอบ
แล้วก็ซื้อมาให้เขาบังคับให้เขาใส่ก็ใส่ไปครั้งหนึ่ง
ก็ยังเป็นพวกกำไล Hermes เหมือนเดิมเนาะ
ที่เคยแบบรีวิวไปแล้ว
ที่เคยรีวิวไปก็พวกอย่างคลิกแคลกอย่างเงี้ย
ใช่เพียงแต่ว่าให้ดูว่าเรามาใส่ในตู้นะ
เนาะ ลองมาใส่ ใช่
จัดสรรยังไง
แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกที่ห้อยกระเป๋า
ห้อยกระเป๋าของ Hermes
ใช่
ไอ้ความที่แบบว่า interior เนี่ยคิดเผื่อเราอะเอาตู้มาแบบใหญ่อลังการเลยแบบว่าเอาให้แบบเต็มพิกัดอะให้เราใส่ไว้เต็มพิกัด
อืม เป็นพิกัด ใช่พวกแบบที่พันกระเป๋าเนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็จุกจุกจิกจิกอะไรอย่างเงี้ย
พวกที่พันกระเป๋าแล้วก็เนี่ยอันเมื่อกี้ที่
อันนี้
ตู้ถัดมาก็
โอ
อันนี้จะเป็นเหมือน
้
mix and match เยอะเยอะหลายแบรนด์
ใช่ใช่ แล้วดูนะคะนี่นะบอกเลยนะว่าบางอันนี้นะซื้อมาตั้งแต่เขายังไม่เกิดแล้วดูทองสิโอ้โหอลามมากนี่นะเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะคะว่าอันไหนที่ซื้อมาตอนที่เขายังไม่เกิดนี่ค่ะแถบนี้เลยนี่อันนี้คือฟารากาโม นี่แล้วก็นี่ก็คือนี่ดูสิสวยมาก
อืม
สีแบบสวยมาก นี่อันนี้ซีลีนค่ะนี่ทองอลามมากนี่ทองอลามมากนี่ดูสิคะ
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นแบรนด์ของอเมริกาลูกไปซื้อตอนนั้นไปซื้อที่เมซี่แล้วดูทองสิ
อืม
อลามมากแบรนด์อะไรไม่รู้จำไม่ได้
นี่มอชิโน่
อันนั้นมาชิโน่นี่ก็ซื้อจากอเมริกาตั้งแต่สมัยที่เขายังไม่เกิดนะดูสิทองสีไม่ตกเลยอ่ะมันแบบเหมือนสมัยก่อนนี่คือทองมันถูกมั้งแม่ก็ไม่รู้นะ
อืม อันนี้
อันไหนคะอันนี้ Dior เป็นชื่อมีไงตัว M
Dior ชื่อมีมลชา
ของลูกก็มีนะเอ้ยตัว P แล้วลูกไปไหนอ่ะ
ลูกจะชื่อพี
ตัว P นี่ M อันนี้ก็ซื้อจากอเมริกาตั้งแต่เขายังไม่เกิดเนี่ยพวกเนี้ยแบบโหมันทองอลามมากอ่ะพูดไม่ถูกอ่ะ
ส่วนอันนี้เราเคยรีวิวไปแล้ว
ใช่เป็น
กูเช
กุชชี่อันนี้โอ้โหชอบมาก มันสวยมากเหลืออันสุดท้ายอ่ะ
อันนี้ก็ Dior ปะ
ตอนที่ซื้อ ไหนจ๊ะใช่อันนั้น Dior อันนี้ก็ซื้อจากอเมริกา
Dior
อันนี้ก็สวยสวยมาก
อืม
เนี่ยอเมริกา
อันนี้อ๋อคริสเตียนลาคัว
ใช่อันนี้คริสเตียนลาคัวซื้อจากอเมริกาเหมือนกัน
คริสเตียน
ตั้งแต่สมัยลูกยังไม่เกิดอ่ะพวกเนี้ยเราดูดิทองมันแบบสวยจริงๆอ่ะพูดอีกละพูดหลายรอบเลยเนี่ย
ลาคัว
ทองอลาอลามมาก
อืม
อันนี้ของอะไรนะเดี๋ยวก่อนมีแบรนด์อันนี้ยี่ห้อ
อันนี้โชว์แล้ว เหมือนจะเฟนดีเลย
Fendi Fendi ใช่ใช่ใช่ Fendi สวยมากถามว่าเคยคาดไหมไม่เคย
ไม่เคยหนักอ่ะ
แต่ตอนที่ซื้อนะสมัยตอนที่ซื้อตอนนั้นน่ะแม่จำได้แม่นเลยเท่าไหร่รู้ไหม12,000อันนี้จำแม่นมากแล้วดูดิ12,000มาสมัยนี้ซื้อไม่ได้เนี่ยเพราะทองมันสวยไงแล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องซื้อเก็บอะไรเงี้ยก็เอาไว้เผื่อเวลาเกิดวันไหนอารมณ์เขาอยากจะแบบเป็นหญิงหญิงหรือเป็นเอาแต่ก็ใส่แบบแมนๆได้นะไปกับเสื้อเชิ้ตอะไรเงี้ยได้
อืมใช่ใส่กระสูทได้
อันเนี้ยสวย
ใช
ยอมซื้อเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันถูกมาก
่ อืม
ต่อมา
ต่อมาอันนี้ของเราเองก็เป็นพวก Chrome Hearts เคยให้ดูแล้วเนาะ
เคย ใช่ใช่ ให้ไปแล้วดูไปแล้ว
แล้วก็ อันนี้ก็ที่ใส่กระเป๋า
ไม่มีอะไรละ
ไม่มีอะไรแล้ว
รู้สึกว่าจะหมดละ
ครบแล้ว
ก็ประมาณนี้
อ๋อจริงๆมีจุยซี่ด้วย
ใช่จุยซี่ก็อยู่ตรงตู้นั้น
จุยซี่จะอยู่ตู้นี้ก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะเรื่อง
ใช่ใช่
จุยซี่
ก็มาจัดวางให้มันเป็นระเบียบอันนี้
เออใช่อันนี้ด้วย
นี่ของน้าเคนดี้ก็คือเป็นของยี่ห้อนารันทาเมื่อก่อนนี้โอ้โหชอบมากนี่ดูสิซื้อมาเป็น10 กว่าปีนี้ยังสวยอยู่เลยอ่ะเนี่ยสวยมากเนี่ย
เฮ้ยอันนี้น่ารักอะเมอันนี้ของลูกนี่
ของนารันทา
อันนี้ของลูกนี่ตอนเด็กๆอะ
ใช่ใช่ใช่นี่ค่ะ
เอาไปใส่แล้วกัน
เนี่ยดูสิคะเป็นคู่เนี่ยนารันทา
เพชรจริงนี่ใช่ไหม
นี่เป็นแบรนด์ของคนไทยของนารันทา
อันนี้ของลูกใช่ไหม
อันไหนคะลูกใช่อันนี้ของจริงสั่งทำนี่ค่ะ
จะได้เอาไปใส่
ได้นี่โอ้โหดูปีวันนี้ดูสิเห็นของหลายชิ้นเลยจะเอาไปใส่โอ้ยแม่อยากร้องไห้
มาคือมัน พอมันอยู่บ้านนูนแล้วมันแบบมันหาไม่เจออะ
แม่อยากร้องไห้เนี่ยดีใจที่ลูกจะเอาไปใส่นี่ก็ของนารันทาค่ะนี่นารันทา
ใส่ออกมาก็จะประมาณนี้
นี่
น่ารัก
ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องแคนดี้เนี่ยก็ยังทำจิวเวลรี่อยู่นะคะยังทำอยู่
เอาค่อยใส่
ยังทำขายอยู่ดีใจมากค่ะวันนี้ที่ลูกสาวนะคะหยิบหลายชิ้นเลยนะคะจะเอาไปใช้จากที่ว่าเขานอนแอ้งแม้งมานานมากอะไรอย่างเงี้ยช่วยเอาไปใช้หน่อยนะคะลูก
โทษค่ะตากล้อง
ตะการตาประมาณหนึ่งนะคะก็ไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่ามีพวกลูกๆเนี่ย
จุยซี่ลูกไปไหนอะคะ
เห็นแม่เนี่ยแบบถ่ายแวบๆแวบๆก็จะส่งมาว่าแม่รีวิวตู้หน่อยรีวิวตู้หน่อยวันนี้ก็ทำตามคำขอแล้วนะคะแม่ก็จะมีประมาณหนึ่งนะคะจุยซี่เหรอคะเนี่ยอยู่แถวๆนู้นนะลูกนะแอปเข้าไปวางไว้แถวๆนู้น
น่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะ ตู้ให้หน่อย คำขอ อยู่ตู้นู้นโอเคค่ะ
นะคะก็ประมาณเนี้ย
หวังว่า ทุกคนจะชอบนะคะก็นี่แหละประมาณนี้แหละสำหรับตู้จิวเวลรี่นะคะหรือตู้ island ที่ทุกคนเห็นตอนเปิดชั้น2แล้วขอคนเข้ามานะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
ใช่